ถ้าเรามีเงินมีคำขนาดนั้นเราก็
สะ
2,000 บ่สร้างนี่คำเพิ่นนั่น
เพิ่นว่า 2,500 บ่ประมาณนี้
เพิ่น
ดินนี่เนี่ยเป็นดินเจ้าเบิดบ่
แม่น
โอ
สิเอาไปบ่ได้
้
ก็บ่แม่นดินน้องดอกดินแม่
ละช้างนะมันโกนได้ช้างนะ
แม่
เพิ่นก็ สิทุบมั้ง
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิถอดเอาแต่ท่อ
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิเพ
ถอดมันก็
นี่บ่
ทางท่อทางหยังทิ่มนะตุ
เจือนๆลง
คือบ่อัน้ซื้อท่อให้เพิ่นแต่มันมีแต่กันเจือนมันก็บ่ได้แพง
โอ บ่นะข้อยว่า
ความหมายว่าอยากทำลายน่ะ
แบบความหมายที่เราเว้าหั้นเรา
อยากทำลาย
แม่น
อยากถ้าเอาเงินให้เราเราก็สิปะเมี้ยนบ่นั่นนะคันว่าเราบ่ให้เราก็สิถอดเอาขึ้นท่อเราก็เอาไปถอดเราก็สิ
แม่น
เพิ่นเอาท่อไปเราก็เอาท่อใหม่มาใส่
จากนั้นคำมันสิลง ต้องเพิ่นซื้อต้องทุบ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่กับบ่าวโอลิคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวโอลิมาหาทางด้านน้องจิมมี้พี่น้องเนาะถึงว่าเป็นอดีตของ
โอ้ตุ
อันผู้เฒ่านั่นแหละ คือ
ใหญ่ก็ทำแบบนี้คืออยู่จ้ะค่าใบก็
ก็คือเฮาฮู้แหละพี่น้องตอนนี้ก็น้องทางน้องเพิ่นก็โสดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง
เนาะ
ไปมาโลด
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจังไดความรู้สึกหลังจากที่เลิกลากันหั้นนะเนาะก็บ่แม่นว่าทางนั้นดีทางนั้นนี่ชั่วเด้อพี่น้องอันนี้ก็แบบว่าเพิ่นบ่เข้าใจกันแล้วก็ไปกันบ่ได้แล้วก็อยู่นำกันบ่ได้เนาะ
ปวดแข้งขาคือบ่เข้าท่า
ก็ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเคอยู่บ่
แบบว่า <laughs> ตามที่เว้าลิว่านะเวลาคนเฮาบ่เข้าใจกันอยู่กันไปก็ บ่สบายใจ ก็ให้เพิ่นเลิกลากันโลดว่าซั่นซะเนาะก็ FC ก็หลายๆท่านก็น่าจะยินดีหรือว่าบางท่านก็อีตนเนาะก็แล้วแต่ FC สิพิจารณานำกันเด้อพี่น้องเด้อโอเคไป
บางท่านก็ติดใจนำความ นั่นนะตัวเอ้ย สบายใจบ่
โอ้อันนี้บ่เราว่าอันเราสิม้างนะบ่
นี่ก็เราว่าเฮ็ดเบิดหลายหมื่นได้นี่
แม่น
เนาะ
อืม
จะว่าเป็นตาเบิดหลายหมื่นบ่ เบิดหลายได้สมัยนี้มันแพง
แต่ว่าช่วงนี้สิเบิดหลายอยู่พอแพทย์ว่ะแต่ว่า
ของแพง
แม่นของแพง
ช่วงนั้นบ่เบิดหลายปานใดบ่ล่ะ
แม่นแม่นของมันก็สินั่น ไล่ตอนนั้นอิฐนี่ก้อนละ น่าจะพันปลายตอนนี้3,000แล้วแม่นบ่
3,000 3,500
3,000ปลายแล้วนั่นเด้
แต่กี้ก่อน1,500ตอน1,600
แม่นก้อนพันปลายตอนนี้3,000แล้วแล้วก็ปูนนี่ตะกี้นี่สอบละ30
เดี๋ยวนี้
35เดี๋ยวนี้60 70แล้ว
78
78นั่นเด้ มันแตกต่างกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะแบบว่ามันเบิดหลายหั้นนะ
เบิดหลาย
แม่นแต่ว่า
คันเราลื้ออะไรเราสิได้หยัง
เราก็สิได้ลูซิ่ง
สังกะสีไม้
แต่ก็ตีกับไม้แต่เสานี่กะสิได้
กับไม้ เสานี่ก็น่าสิได้
ทุบเอา
ได้มันก็สิคือเก่าอยู่บ่
ทุบเอา มันก็สิบ่คือปานใดแต่ว่าเป็นอิฐเป็นหยังมันก็แตกแน่แหล้วเนาะ เอาไปทุบเด้
โอ้ยอิฐทุบแล้วมันใช้บ่ได้ดอกอิฐ
แม่นมันสิไถบ่ได้เด้สิเอาไปแนวใด
พวกบล็อกแก้วยังน่าจะได้คันทุบ
แม่นบ่แก้วนี่ก็สิได้อยู่
เนาะ
แม่นหากแต่ว่า
วงกบเนาะก็สิได้อยู่
ถ้ามีคนซื้อก็ น่าสิขายพอแพทย์
สิขายอยู่บ่
เจ้าสิขายบ่
บ่แม่นเรือนข้อย เป็นเรือนของ
ว่าประตูพายหั่นนะ
อันนี้ก็บ่ฮู้นำลาวเนาะ
แต่ว่าเฮือนอันสรุปแล้วเฮือนหลังนี้เนาะเราเว้าเพิ่นที่ว่าเป็นนั่นกันนะ
แม่นแม่น
เราสิอยากได้เฮือนหลังนี้มันเมื่อปุ้งอยู่พุ่น
เป็นเรือนหลังนี้ เราว่า แม่นเราว่า20,000เนาะ
อ๋อ
เรือนหลังนี้
แต่ว่าเพิ่นบ่มีเงิน
เพิ่นบ่มีเงิน
อืม
ถ้าว่าน้องจิมมี้เพิ่นสิซื้อหั้นนะเพิ่นเราสิลดให้อยู่20,000
อ๋อที่ว่านั้นเนาะ
โดยถ้าว่าคนอื่นสิซื้อน่ะเราสิขาย30,000
มันสิบ่ฮู้ว่าบ่ล่ะอันเวลามา
มันก็สิรั่วหั้นแหล้วเวลาเราตะปูเราตอกแล้วเด้มันสิถอนขึ้นมามันก็ต้องเป็นรู เนาะ
ไปไปไปรอเบิ่งรอเบิ่ง
นี่นี่มาฟังนี่
อยู่พ่อบ้านพี่น้องเลย
นี่มาเบิ่งนี่
โอ้เอ๊ะ
เป็นไงพี่น้องร้านนั้นก็เป็น
ประตูพายบน
ปวดร้อนแล้วบ่
แม่นบนนอนประตูพายเนาะเป็นจังได โอ
ไปใช้เบิ่งนี่
้ นี่เด้มาไป
บ่นอนฮะ
แม่นไปย่างเข้าไปเบิ่ง
เรียกมากระเป๋า
ใหญ่เติบได้เฮือนหลังนี่แฟน
<laughs> ออกมาข่อยสิปิดไว้นี่
พี่น้องเอ้ย
ใหญ่เติบได้เฮือนประตูพายเนาะ
เรียนไงเตอร์พี่น้องเอ้ย
ข่อยสิจัดเจ้าไว้ได้บ่นี่
แล้วก็พออยู่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย แต่สีที่แต่บ่แม่นดินแล้วนั่นแหละ
เราอยู่ตรงหน้าผู้พี่น้องเอ๋ยเนาะถ่ายแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว
ก็บ่เป็นหยัง ก็ซื้อไปก็ได้แต่มันจะได้ที่เขา
แต่ก็ยังบ่ทันฉาบเนาะ
ยังแต่ว่าก็เบิดหลายนะ
แต่ก็ เบิดหลายเติบ
เสาหนึ่งต้นละ1,200 จากต้นน่ะเก้าอ่ะ
แม่น เก้าต้น
เก้าต้น 1,200หมื่นปลาย
แม่น แม่น
หมื่นปลาย
แล้วก็
บล็อกเลยบล็อกประมาณเบิดบ่1,000
บอกนะ
เบิดได้1,100
ประมาณพันปลายไปจักพันหน่อยๆนี่แหละ
ถ้า1,100ก็ประมาณ3 ล้านก็ประมาณ6,000จ้ะ
อ
บล็อกื 6,000เป็น18,000แล้วเด้
ม
อลูซิง อลูซิงนี่สิอยู่ประมาณ 15,000
15,000บวกเข้ากันกับเบิดหลายหมื่นเติมได้
30,000ปลาย
แม่น
บวกเล็กเบิดจักเศษ
บวกเล็กอีก
ระดับ 20 เซน
แม่นเสร็จละเท่าไรเล็กนี่
ไล่ใช้40
แม่นเอา40 ซะ
4 2 8 800,000 800,000กับ 1,500
800,000 แม่น
เนาะหินแห่ทราย
แล้วก็ไล่ ปูนบัดนี้
บุญจักสอบคิดว่า
ปูนอยู่ใน
สองต้นนะ
แม่น
สองต้น
พอเราเทพร้อมเด้ข้างในพร้อม
แม่น สองต้นก็ต้นหนึ่งอยู่ที่ล้านปลาย
แม่นแม่นแม่น
ตกอยู่2 ล้านปลาย
2 ล้านปลาย
2 ล้านปลายก็4,000เนาะ
4,000
ไล่ใช้4,000
แม่นแล้วก็บวกแห่ ทราย
แห่ทราย
แม่น
3 ล้าน
3 ล้านเลยแห่กับทรายนี่แม่น
5,000
สิล้าน
เบิดหลายแล้วก็ค่าสร้าง
ก็ยังเหลืออยู่
ค่าสร้าง20,000
แม่น
โอ้แม่นความเล่าดีได้นี่
เบิดหลาย
นะ
บวกเล็กบวกน้อยไปกับพี่น้องเลยเนาะ โอ้
โอเคบัดนี้โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อกับคลิปตัวใหม่เนาะ
โดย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 เอ้า สบายดี คนเดียวเนาะแม่น
ไม่
ไปดู
ให้บ่บอยนั่งอยู่นี่เนาะยังขี้เดียวมานี่คือเก่าบ่นะ
เอาเอาเอา มาเด้แล้วก็เดี๋ยว
<laughs> น้อยเลย
โพดโพเนาะ
เจ้าบ่ได้คนเข้าว่ามัน
ว่าอยากเลี้ยงพอแผดน้อยว่าสิบ่ค่อย
คนนั่นแหละมันห่มแล้วก็สิลงไปคนแหละนี่
ปั่นกันเถอะละ
ยังบ่ทันปั่น
ยังบ่ทันได้ปั่น
คนใช้อันหาบเอานี่บ่
อืม
ใช่ไหมคันลาวเนาะ
อืมบางทีก็แบบบ่ได้มัดก็สิแบกใส่สาก
ใช่สะ โอ้ แล้วเราโจมใส่สาดแบกขึ้นมาเลยเนาะ
แบบบ่มีโอกาสได้กลับคืนอีกแล้วเนาะน้องจิมมี้เนาะ
บ่มีแล้ว
ถือว่าเจ้าก็ตัดสินใจดีแล้วว่าซั่นซะ
แม่น มีแต่ไปหน้า
ไปหน้าบ่ถอยดัง
ว่า ชีวิตเฮามันพอสำพอไงเฮาพอแล้วกับผู้นี้เฮาก็จากกันด้วยความฮักความแพงว่าจะด้วยความดีต่อกัน
แม่นด้วยความเข้าใจกันดีนั่นแหละ
แม่นก็บ่ให้เครียดแค้นกันต่อไปเนาะ
แม่นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
มีแต่ว่า เคยเอิ้นพ่อเฒ่าเฮาก็เอิ้นพ่อเฒ่าคือเก่าแหล้วเพิ่นเฒ่ากว่าเฮาเด้
แม่น
เพิ่นแบบว่าเฮาก็บ่ได้ฮ้ายกันเด้เฮาเบิดความ เป็นสามีภรรยาแต่ว่าก็ยังเว้ากันดีๆได้อยู่
แม่นแม่นแม่น
นะ
ก็เป็นมิตรที่ดี
เนาะ โดย
เนาะ แล้วก็บ่ได้เครียดได้แค้น
มีแต่ว่าน้องจิมมี้ก็สิไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการคันมีโอกาสเนาะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ฝั่งไทย
คันมีผู้อยู่นำแม่ก็ไปถ้าบ่มีก็บ่ได้ไป
หลานเจ้าหั่นเด้แล้วก็ใหญ่แล้ว
ไปแล้วก็แบบอยู่ไปโรงเรียนนั่นนี่ก็จักพังเบิ่งนี่แหละ
เจ้าก็ยังคิดอยากแบบได้โทรศัพท์อะไรติดต่อหาเวียกหางานเฮ็ดอยู่ทางไทยอยู่บ่
ก็คิดอยู่
คิดอยู่เนาะ
ก็มีหลายคนอยู่ที่เพิ่นอันคอมเมนต์เข้ามาว่าน้องจิมมี้บ่อยากเฮ็ดงานบ่จังซั่นจังซี่นะ
แม่น แม่น
เพิ่นก็
ก็เห็นในคลิปเพิ่นคอมเมนต์มา
หลายคนอยากให้โอกาสว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
ในเมื่อน้องเพิ่นยังน้อยเด้
แม่นแม่นแม่นบ่
ให้โอกาสทางด้านการงาน
แม่น
ทางด้านการงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นแนวอื่นแนวอื่นหรอก
อื่นอื่น
แม่น ปีหนึ่งได้ 30-40 สอบนี่ข้าวนี่กุ้มกินอยู่บ่นี่
ก็บ่กุ้มคันมีเวียกก็สิได้ขาย
บ่กุ้ม
ขายข้าว ขายควายบ่ได้บ่
มันบ่แม่นควายเราขายบ่ได้
เคยกับเจ้าเนาะ
อืม
เจ้า
ไปขายของเขา
กล้วยบ่บ่อยได้ขายได้บ่
ข้อยบ่มี
โอ้
แม่นบ่บ่บอย
มีแต่พอแผ่น้อยแล้วเราจะขายควยอยู่แล้วอ่ะ
โอ้สิบ่แพ้ตลอด
บ่เจ้าสิขายบ่
แสดงว่าเจ้ามื้อนี้ก็บ่ได้เข้าบ้านนี่เนาะ แต่เก่ามา
สินอนแต่ไร่แต่นาแล้วบัดนี้เนาะ
ปกติน้องเข้าบ้านนะคือว่าไปสากแวดสากหยังโทรศัพท์
เดี๋ยวมันโทรศัพท์เรียบร้อยบัดนี้
แม่น
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ก็เลยบ่ได้เข้าบัดนี้
คือว่า แม่นบ่ยากดอกบ่เฮิงดอกเดี๋ยวจักหน่อย FC ก็จัดให้น้องละ
อ๋อ
ว่าคุมื้อนี้มันเป็น
รวดเร็วทันใจ
ด้วยได้สนใจแน่ก็หนึ่งมาก็เป็นโรคผู้เสียแน่เพิ่นย้านน้องเอาเนาะ
แม่น
แล้วลิ้นเฟซลิ้นหยังก็เป็นแห้งเป็นชุดแล้วบ่
บางเทื่อเพิ่นก็อยากคุยกับน้องกับหยังแบบ ด้วยความสงสารก็มี
ลิ้นเฟซลิ้นหยังเป็นคักแล้วบ่นี่
ก็บ่เป็นปานใด
เล่นเฟซนะ เล่น LINE เป็นบ่
บ่เคยลิ้น
ยังบ่เคยเล่นอยู่
ลิ้นแต่เฟซ
โทรศัพท์ที่เจ้าใช้ตอนนั้นรุ่นใดน่ะ
มันก็แบบ จักรุ่นอิหยังก็แบบ เฮ้ยมัน รุ่นเก่าเก่านั่นแหละ
รุ่นเก่าๆแบตก็บ่ทน คราวเดียวก็อยากฉากแบตเลยเรื่อย
<laughs>
เทื่อก็ทนได้แช่ไว้ฉากแบต
ธรรมดาพอแพ้
แบตเสื่อมนะบางเทื่อก็ตอนนั้นเราไปเปลี่ยนเท่าใด150,000บ่ อันนี้ เป็น150,000แล้วอะอยู่หลักสามพู้นแหละ ครับ เป็นโทรศัพท์มือสองตอนน้องใช้กันเนาะน้องจิมมี้
อืม
ก็เลยบ่ดีปานใดหั้นแหละเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าแน่ เคยใช้โทรศัพท์มานี่หลายเครื่องแล้วบ่
ก็สองสามเครื่องแต่ก็บ่ใช้ใช้บ่โดนเพราะว่าแบบ
อืม
ใช้แล้วแบบ
มีได้ชื่อมือสองบ่
อืม
โอ้แสดงว่า
มือหนึ่งก็ซื้อมีอยู่หน่วยหนึ่งแต่ก็แบบ
บ่ทน
ลิ้นแล้วเอื้อยเพิ่นเอาไปเวียงแล้วมันตกแล้วมันก็แตก
อืม
อื ม
อืม
แล้วก็หน้าจอมันออกแล้วก็บ่ได้อันนั้นเลย
ความฝันก็อยากได้อยู่เนาะโดยครับอยากได้หน่วยงามๆคือหมู่คือของว่าซั่นเจ้ามีหมู่รุ่นเดียวกันอยู่บ่
เจ้าอยากได้บ่อันแบบรูปหมากแอปเปิลอยู่ทางหลังโทรศัพท์แบบนี้
ลิ้นยาก
เฮ็ดยาก
เห็นน้องสาวเพิ่นซื้อหมู่เพิ่นซื้อมันลิ้นยาก
โอ้
iPhone น่ะบ่
แม่น
ยังมีอยู่ iPhone 6
ลิ้นยาก iPhone
อัปเดตหยังก็บ่ได้เลยตอนนี้
เฮ็ดยาก
มันรุ่นเก่าแฮง
ถ้ามันเพมันก็เอายาก
เพมเจ้ายาก
แม่นมันแปลงยาก
โอ้
แปลงยากบ่เขาว่า
มันแบบจักแนวใดแบบบ่มักนะ
โอ้
อ๋อมันรุ่น
จะมักแบบใดซะ
แบบธรรมดามันบ่แม่น iPhone ดอก
โอ้แบบอัน Android แบบของบ่บอยนี่บ่ โอ้
ก็แบบธรรมดาทั่วไปก็ได้
แม่นก็บ่เป็น
แบบ บ่แม่น iPhone
ของพ่อแพทย์น้อยเนี่ยธรรมดาแล้ว เนื้อธรรมดาแล้วของพ่อแพทย์น้อย
แม่นของพ่อแพทย์ก็ธรรมดาอยู่อันนี้ก็ได้พอใช้ได้หั้นแต่ว่าถ่ายคลิปถ่ายงานก็อยากเต็มไวแหน่ เพราะว่าถ่ายก็พ่อแพทย์ก็ต้องได้ลบออกหลายเทื่อเติบ
เจ้าก็อยากเก็บ
โทรศัพท์บ่ดีคือของบ่บอยปานใดเนาะน้องเอ้ย
กูมันก็บ่ได้ด่าบ่ได้ดอกนะ
<laughs> บ่ บ่บอยบ่ธรรมดาบ่บอย
คือว่าอัน แล้วเว้าเป็นที่นี่เป็นเว้าเนาะ
แล้วบอกเป็นที่นี่ แม่น
หากับนี่ ถึกใจกี่นี่แหละ
เออถึกใจแห้งข่อยน่ะ ชื่อต่อได้บ่นี่ ขอชื่อต่อซะ
แม่นอยากสิชื่อใช้โทยาดองเมื่อไว้นะ
<laughs>
คำเว้าบ่บ่อยตัวนี้นะ
แล้วจ้องแต่บ่บ่อยได้
จ้องบ่บ่อย
มาพี่มาพี่มาบ่อยมานั่งใกล้ๆข่อยพี่นะ
มีคนโทรมาน่ะรับนะนี่
แม่นเห็นโทรมาสองสามสี่เทื่อแล้ว แต่บ่รู้เป็นเบอร์ไผพ่อแพทย์เดี๋ยวพ่อแพทย์จบคลิปพ่อแพทย์โทรกลับเนาะ
อืม
น้องเอ้ย เดี๋ยวพ่อแพทย์ขออนุญาตตัดสายไปก่อนเนาะตอนนี้
แม่นผู้สาวน้อยจะบ่
ผู้ชายน้อยพอแพทย์แหล้ว ย่านอยู่
<laughs>
พ่อแพทย์บ่มีดอกพ่อแพทย์นะบ่มีเมียน้อยหอยเมียปลายดอกพ่อแพทย์พู้น
บ่มีน้อยแต่มีหลายแม่นบ่
ลูกเมียคอยถ่าอยู่เรือนพู้น ถ่ายคลิปถ่ายการแล้วก็เฮ็ดเวียกถ่ายงานแล้วก็เมื่อแล้ว
แม่นบ
แม่น่
จ้องแต่บ่บ่อยอันนี้
เราเป็นคนจ้องแต่มาบ่อยเด้
บ่ได้จ้องบ่ จ้องกล้องบ่
เดี๋ยวเบิ่งกล้องนี่แหละน้องๆจิมมี่ ทำไปให้แล้วเดียวไปทางอื่นว่าเดียวมาทางนี้แน่ว่า
สอง
เจ้าเว้าแน่ให้น้องแนมน่ะแนมให้เฮาสองคนเจ้าเป็นคนเว้าแน่
ถึกบ่บ่อยนั่งมานี่ บ่ อยากให้ข่อยเว้าบ่
แม่น
เออมานั่งน้ำหมู่ซื่อบ่ได้ยินเสียง
อืม
คืออยากสิแปลกๆแน่มื้อนี้เนาะ
มีแต่พอแพทย์น้อยเนาะ
แม่น เอาอีกแล้วพ่อแพทย์อีกแล้ว
<laughs>
ถึงจะได้พอแพทย์
ทีมเจอแต่พ่อแพทย์
เนาะ
พอแพทย์วิทย์ผู้เดียวดีก็ผู้เดียวนะ
บิดนะง่าวง่าวเลยพอแพทย์น้อย
คุณน่ะ
ธรรมดาที่ไหนกัน
บ่บ่อย
อันนี้ก็ต้อง FC หรือว่า ลูกเมียทางบ้านว่าเฮาก็มาหยอกน้องจิมมี้นี่หยอกให้เพิ่นหัวเด้อเนาะอย่าเข้าใจผิดได้อนี่ก็ได้
แม่ น
แม่น
ว่า บ่อยากให้โศกให้เศร้าเนาะ
แม่น
ให้หัวให้ยิ้มให้แย้ม
โอ้น่ารักดีถ่ายรูปก่อน โอ้เดี๋ยวเกี่ยวเข้าสองคนนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่เนาะแต่ว่ายังไม่ได้ปั้นนะเทื่อแม่นบ่
อันเพิ่นเหยียบอันเพิ่นนั่นนะได้จักสอบแล้ว
ประมาณ2-3สอบนั่นแหละแต่เขาก็มาเอาก็ประมาณ5สอบ
อืม
ให้มาเอา
6-7สอบถึงพี่น้องแบบเหยียบเอาเองนะ
โอ
พี่น้องเขา
้
เพิ่นเอามาม่า
เพิ่นยืมไปกินก่อน อ๋ออยากกินข้าวไหม้
อืม อ้ายไปยืมก่อนได้บ่จักสอบจักใด
น่ะยืมไปเลย
ได้
โอ้
<laughs> ได้
ตามได้เกี่ยวเนาะ
ทำได้เกี่ยว
ธรรมดา
อยากลองกินข้าวไหม้เนาะเพิ่นว่ากินข้าวไหม้ใหญ่กว่าเก่าบ่
แม่น แม่น
โอ
เนาะ
้พอแพ้น้อยนี่ธรรมดา
กินข้าวเย็นพุ่น
ข้าวเย็นบ่
ที่ไหน
เอาข้าวเย็นก็อันเอ็ดใหญ่
เอ็นไง
เห็นใหญ่
อยู่หากแต่ข้าวไหม้ก็ใหญ่คือกันเพิ่นว่า
แม่น แม่น
อ่า
เออพอแพ้น้อยเนี่ย
แซ่บเลยหอมๆเลยกินข้าวใหม่ฮะ
ว่า
แม่
กินกับลาบงัวเนาะ
ธรรมดาที่ไหน
แม่น
ข้าวไหม้ปลามันบ่เนาะ
เจ้ากินอยู่บ่ลาบงัว
แม่นไผสิบ่อยากเนาะ
โอ
แม่
ก็กิน
้
โอ้กินลาบงัว
เจ้ากินอยู่บ่ลาบ
ลาบ ลาบงัวดิบได้
งัวดิบ
นี่บ่กิน
กินแต่สุกบ่
ชุกได้ตู้เอ้ยคำใจชื่อความฝากเรามื้อหน้าชุกเด้อ
กินสิ คันนี้บ่กิน
อืม เดี๋ยวมื้อหน้าถ้าพ่อแพทย์ได้มาเนาะ
พอแพ้ซื้อมาบ่
แม่นซื้อมานั่ง
ต้องมากลางเว้นใดเราจังแบบว่า
ซื้อมานั่งกินกับเราบ่
กินกับทีมงานนี่แหล้วกับในครอบครัวเรานี่แหละเนาะ
ครอบครัวเราก็บ่ได้หลายคนบันได
แม่นครอบครัวเราก็บ่ได้หลายคนเราก็กินนำกันนี่แหละ
มีแต่หลานเนาะ หลานจะคนหลานรวมแล้ว
2 3
อืม
2 3 6วะ2 3 คนประมาณนี้แหละเนาะ แต่ว่าเอื้อยผู้ที่เพิ่นขี่รถจักรไปมาแต่เก่าน่ะไปกรุงเทพเนาะ
แม่ฉันไปกรุงเทพ
ผัวเพิ่นเด้
อยู่เวียง
ผัวเพิ่นน่ะอยู่เวียง
โอ้ ผัวเราอยู่เวียง
เพิ่นคือไปผู้เดียวน่ะ
แล้วเป็นคนไทยเวียงบ่หรือว่าในใดผัวเรา
ผัวเราเป็นคนไทย ทางภูบาเจียง ทาง
หัวเจียง
เมืองบาเจียงบ่เมืองบาเจียง
อยู่ทางไหน
เมืองมาเพียง
เท้าบาเจียงหักบ่สมหวังดังใจเด้เพลงก็มี
เมืองภาคเวียงพุ่นบ่จัก
โอ้ อยู่ภาคเวียงอีกบ่
หากเวียงไปครึ่งอยู่เวียง
โอ
บ่หนาคือ้ว่าอยู่ใกล้ๆนี้เราไปก็ขี่รถ
ปากเซปากเซ
ทางปากเซเนาะ
ก็บ่ฮอด
ปาก
แม่นๆๆ
2-3 ชั่วโมง
เซ
แม่นอยู่
โอ้ปากเซ
ถ้าปากเซ
ตายแล้วบัดนี้ทีมงานทุกเฮา พอเสียงแตกโพบ
ปากเซ
อืม บ่บ่ได้จัก
อยู่ทางปากเซ่นี่บ่น้องจิม
เพราะว่าเราขี่รถไปก็บ่ได้โดนประมาณ2-3 ชั่วโมงเราก็ฮอด
แล้วขี่รถจักรบ่
บ่ขี่รถสายทาง
อ๋อ
วัดภูอันนี้
ผู้จำปาชักบ่
แม่น
อืม
ว่าผู้จำปาชักมันอยู่ฝั่งนี่หรือฝั่งของฝั่งนั้น
น่าจะเป็นภาคนั้นนะ
ฝั่งนี้หรือฝั่งนั้น
ข้อยก็บ่เคยไปเนาะข้อยบอกบ่ถูกนะ
อืมบ่ได้เคยไปบ่เจ้าก็ได้
อันนี้เขากับบ่ได้ในหูพี่น้องเนาะเพราะว่าอันประเทศเฮานี่ฝากของฝั่งนั้นกับมีประเทศเฮาคือเก่าได้
แม่น
ทางอุบลนะ
มันน่าจะเป็นภาคนี้นะ
ต่อเขตนะแบบว่าลอดอุโมงค์ไปชื่อได้เขตแดนนะเบาลีเคยไป
บ่แม่นภาคนั้น
แม่นบ่
น้องจิมมีท่านไปทางนั้นได้น้องจิมมีจึงได้เห็น
ได้เที่ยวบรรยากาศทางนั้นเลย เนาะ โอ้
ที่หลายคนอยู่อยากคอมเมนต์น้องจิมมีว่าน่ารักน่ารัก
แม่นหลายคนน่ะแหล้ว
มื้อนี้แฮงที่หลายมื้อนี้
แม่นเพราะว่าเราก็เป็นโสดอีกเด้มื้อนี้น่ะ
แม่น
พิเศษเด้ แต่ว่า
เราโทษแต่หึงเนี่ยบ่แม่นบ่
ผัวปะก็งามโลดเป็นโสดก็งามเลยเด้
บ่แต่เก่าเราบ่ได้โสดเด้บ่บ่อย แม่น ตอนนี้เราเป็นโสดผู้ใดสิจีบสิคุยเราก็ได้อยู่เนาะแต่เรายังบ่ทันเปิดใจอะนะ
เอ้า ก็แล้วเลยเด้เนาะ
แม่นแล้วเลยเด้บัดนี้
ไปที่หยอกก็ได้เนาะ
แม่น สิหยอกก็ได้ทางบ่บ่อยสิหยอกก็ได้แต่เก่า
แต่กับพอแฟนน้อยหยอกเลยเรื่อย
บ่บ่อยเราบ่กล้าหยอก
โอ้พอแฟนน้อยนี่ธรรมดาเลยชอบเล็บไปนั่น
พี่เจ้ากระทิมจะได้พ่อแพทย์
แม่นถึงจะพ่อแพทย์แล้วบ่บ่อย
ให้มันปิดตอนแต่พ่อแพทย์ผู้เดียวนั่นล่ะ
พอแฟนน้อย
แม่น นำไปบ่บ่อย
ชอบ ปิดใจตลอดพอแฟนน้อย
เนาะน้องทีนี้ตอนแรกก็นอนอยู่นี่บ่ได้หนาวบ่
ธรรมดา
หนาวกันกระตุกผ้าห่ม
ลมเด้ลมหมอกกันได้ยามนี้
ล้มลง
อาบน้ำอยู่ไสซะเนาะ
อยู่ในสวน
โอ้ในสวนในสร้างนี้
อืม
คือสร้างคือหยังนี่ก็สิได้ชื่อเอาบ่บัดนี้นะหรือว่าเป็นจั่งใดถ้าเพิ่นเอาไปแล้วนี่
ก็ยังบ่รู้เพิ่นว่าอยากได้2,000ถ้าเราบ่มีเงินเราก็ให้เพิ่นเอาไป
โอ้ เอาไปเลยเนาะ
อืม
ถ้าเรามีเงินมีคำขนาดนั้นเราก็
สะ
2,000บ่สร้างนี่คำเพิ่นนั่น
เอา
เพิ่นว่า 2,500 บ่ประมาณนี้
เพิ่น
ดินนี่เนี่ยเป็นดินเจ้าเบิดบ่
แม่น
โอ้
สิเอาไปบ่ได้ละช้างนะมันโกนนะช้าง
ก็บ่แม่นดินน้องดอกดินแม่
แม่
เพิ่นก็ สิทุบมั้ง
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิถอดเอาแต่ท่อ
เพิ่นสิทุบเพิ่นสิเพ
ทอดมันก็
น่ะบ่
ทางท่อทางหยังทิ่มนะตุ
เจือนๆลง
คือบ่อัน้ซื้อท่อให้เพิ่นแต่มันมีแต่กันเจือนมันก็บ่ได้แพง
โอ บ่นะข้อยว่า
ความหมายว่าอยากทำลายน่ะ
แบบความหมายที่เราเว้าหั้นเรา
อยากทำลาย
แม่น
อยากถ้าเอาเงินให้เราเราก็สิปะเมี้ยนบ่นั่นนะคันว่าเราบ่ให้เราก็สิถอดเอาขึ้นท่อเราก็เอาไปถอดเราก็สิ
แม่ เพิ่นเอาท่อไปเราก็เอาท่อใหม่มาใส่ ยอกๆได้คือเก่า
จานเดี๋ยวเราปุ่มหินลงกันดิ
อ๋อทำมาแล้วขันเราออกไปซั่นเราให้มันใช้บ่ได้แล้วเนาะ
เราสิเอาขี้ดินลงไป
ทำว่า แม่น
แต่ก็อย่าดอกคันว่าเอาไปก็เอาไปเนาะแบบมันจบมันก็จบบ่
อืม
ของเพิ่นเนาะ
อยากเว้าถึงหาเพิ่นแล้วนะ
แม่นๆโดย
โอ้แม่นความน้องเพิ่น เพิ่นอยากเอาหยังไปก็อย่าของเพิ่นนะของเรานะ
แม่นพัดกัน7มื้อแล้วมีแต่ว่าเขา7มื้อแล้วให้เพิ่นมาลื้อเอาของเพิ่นหมด
มันบ่แม่นเพิ่นว่าว่าเรือนหลังนี้ก็ประมาณตกแลง
อ๋อ
แม่นบ่แม่นว่า7 มื้อแล้วเพิ่นสิเอาเบิดใด
ขณะนี้มันก็ การเดินทางรถรางก็ยากเนาะ
แต่คือ 7มื้อน่ะเพิ่นให้โอกาสคนสองคน
คืนหากัน
แม่นแต่ว่า
แต่อันนี้ก็มันบ่แม่นว่าน้องสิอันนั้นดอกบ่อยากเว้าแหละน้องก็บ่ได้ ว่าพัดนำเพิ่นดอกเพิ่นพัดผู้เดียว
ตามประเพณีเนาะ
อืม แม่นประเพณีแต่ละบ้านก็สิเป็นแนวนั้นอยู่แล้วเพิ่นต้องให้
ว่าตามประเพณี บ้านเว้าบ้านเว้าลีเดือนหนึง
แม่นบ้านพ่อแพทย์บางเทื่อก็แล้วแต่นะ
ตั้งเดือนหนึงรถ
บางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่ง
แปลว่า ทางนายบ้านเพิ่นเฮ็ดให้รถนะ
อืม
มันจังบ่เพิ่นจังบ่ผิดเด้เทื่อหน้าเพิ่นค้านย่างนำบ่แม่นอันอื่น
แม่น แม่นแม่นเว้าเลย
สุดท้ายมันก็อยู่ที่ใจนะมันหยังก็ได้
แม่นถ้าเราบ่กลับบ่หยังมันก็แล้วผ่านไป เนาะเดี๋ยว น้องจิมมี้ก็สิมีแต่สิตั้งหน้าตั้งตา สู้ต่อไปหาเงินนะครับ
แม่
มีโอกาสก็สิเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์
เกี่ยวเข่าแล้วเนาะ ตั้งหน้าตั้งตาเกี่ยวเข่าแล้ว
ไปหาเงินนะครับ
แม่นแล้ว
อยากได้คนลงไปขนข้าวซอยอยู่บ่
พอแฟนน้อยสิลง
ฮะ บ่น้องจิ
อยากได้ก็คือสิบ่มีดอก
พอแฟนน้อยอยู่เด้
บ่บอยแล้วห่าวแซ่บๆแท้ๆใด
แล้วเกี่ยวบ่เป็นเนาะต้องคนเป็น
แม่นต้องคนเป็น
คอยค้นก็บ่เป็น
หาบได้คนถือรถไถบ่เป็น
แม่
มีแต่พอ
แม่น
เนาะ
แฟนน้อยแล้ว
ต้องหา
<laughs>
ต้องหาบได้บ่บ่อย
พอแฟนน้อยนี่ธรรมดาที่ไหน
ไผเอารถไถถือให้จ้ะครับแก้ให้นะ
บ่มีคันอ้ายบ่มาก่อน
โอ้
ถ้าอ้ายมาพุ่นแหละ
ครับไม่พอแฟนน้อย
มันปีนรถเพิ่นเป็นโทษได้
แม่นเป็นโทษได้บ่บ่อย
เด็กอีก มีเงินซื้อเครื่องใช้รถเพิ่นอี้ก
เจ้าเซียนอยู่แล ว
แม่บ่กล้าขับรถเพิ่นไดอ๋อมันปีนมันพร้อมรถเพิ่น
ใช้รถไถเพื่อนครับอยู่เนาะ
แม่นรถไถอยู่บ้านนอกแหละครับ
เพราะว่ารถไถนี่ก็ยังบ่ได้แปลงแล้วดอกเฮือนมันยังเพอยู่
เจ้าก็เอามาแต่เฮือนเจ้าตี้แล้วเอามาก่อน
เดือดเว้าง่ายยังเก้บ่ได้ยังใช้บ่ได้นะเนาะ
เฮือนมันคันว่าถ้า รถจักรอิหยังหันไปได้แต่ว่าเฮือนน่ะไปบ่ได้เพราะว่ามันยังเพยังบ่ได้ซื้อเนาะ
ม็อกมันนะบ่
แม่นๆ
มีมันบ่มีแตกบ่ ตีนเมีย
คนบ่มีค่อยมีคนใช้แหล้วตุ
แม่น
บ่ค่อยมีคนใช้งานมันก็อยากเท่ได้เนาะ
แม่นบ่เวียง
เฮือนมันแน่แต่ว่าบางบ้านที่ว่าเฮือนรถไถเนาะ
แม่น
แม่น
บางบ้านที่ว่าม็อกรถไถ
อ๋อ
บ้านข่อยว่าสองอันเลย
เล่นรถไถบ้านเฮาเนาะบ่เวียง
แม่น
สินั่นสิ
บางบ่อนข่อยไปว่าเฮือนรถไถนี่เขาหัวขวัญข่อยได้
โอ้เว้าบล็อกรถไถบ่
ม็อก
ม็อก
แม่น
โอ้เข้าไปเมืองบ้านเจ้าก็สิเว้าม็อกรถไถบัดนี้
เออ
ข้อยย้าน
ได้เยอะ
เขาเจ้าหัวข้อย เพราะว่าแต่ละบ้านสิเว้าบ่คือกัน
คือกัน แต่ว่าน้องจิมมี่นี่เราใจลอยแล้วเนาะ
แม่นๆ
ถือว่าตัดขาดเป็นที่สมบูรณ์แล้วแบบว่าบ่ได้ค่อยได้เงี่ยงนอนก็
เลย
น้ำตาไหลน้ำตาไหลด้วยความดีใจ
แม่
ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นดีใจจนน้ำตาไหลบ่นี่บ่
เพราะว่าสิ่ง บางก็คืออันนั้นแล้วเพราะว่าด้วยที่แต่ก่อนก็ผิดกันตลอดแล้วเลยอดบ่ทนบ่ได้แล้วก็จากกัน
พอแล้วอ้ายเอ้ยบ่เป็นไรแม่
<laughs> ด้วยความเข้าใจแหละ
น้องบ่อยากให้เว้า
แม่นแต่ที่มันผ่านมาแล้วนะ
แม่น มีแต่ว่า
เอาบ่ เฮาก็บ่ได้เว้าชื่อเสียงขนาดนั้นเนาะ
แม่น
เอ้าบาทนี่
เราบ่ได้พาดพิงทางนั้นทางนี้
เลย
สิให้ทางด้านน้องเพิ่นลงเกี่ยวข้าวบ่บัดนี้
แม่น
เนาะ
น้องเพิ่นต้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมัน
ขาจองแล้วบ่นี่
แม่นจัง
น้องเพิ่นก็นั่งดนนะ
จองแล้วขานะ นั่งอยู่ขาจองแล้วบ่จ๊ะ
เลย
ก็สิจ้องๆแหน่ธรรมดาแหล้วเนาะน้องเนาะ
แต่ว่า แม่น
จังหน่อยลูกก็ย่างบ่ได้ ฮะ เฮ็ดพี่ช่างบัดนี้
จัก
จักนี่มันเนี่ยบ่
มีแต่สิจบ
โอ
บ่อยนะ
คลิปลงในพี่น้องเอ้ยบัดนี้
้ยเยอะ
โอ้ยอย่าหยอกหลายนะบ่บ่อยเป็นการเป็นงานแน่นี่เนาะ
เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ อัน ทีมงานเฮาบ่ทุกผู้ทุกคนน่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งน้องจิมมี่
เจ้าของน่ะได้ยอก
เฮ็ดให้
แม่น
ชุมนั่นจอดรถไว้พุ่นบ่
เริ่มต้น ชีวิตใหม่พี่น้องเอ้ย
ไป
จังใดก็ ขอบคุณที่ใช้บัดนี้เนาะ
แหมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สู้ชีวิตนั่นแหละเนาะ
โดยโดยโดย
สู้ชีวิตต่อไปบ่ให้ท้อต่อชีวิตน่ะ
ตาพอแฟนน้อยโอ้
โดย
เฮาก็เริ่มใหม่ได้ตลอดเวลาอายุเฮายังน้อยว่าซั่นซะเนาะผิดพลาดแล้วก็
แม่นโดย
ยาแล้ว หมูปิดเลย
เริ่มใหม่เนาะ
โดย
เอาโอเคบัดนี้ทั้งทีมงานพวกเราก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางด้านน้องจิมมี้
โดย โอเคพี่น้องเอ้ย โดย โดย
คือเก่าพี่น้องเนาะ
แม่น
แม่น
เป็นกำลังใจให้ทางด้านพวกเราพร้อม น้องจิมมี้ลงเกี่ยวข้าวกวดๆแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้
โดย
โอเคน้องจิมมี้สบายด
สบายดีเด้อน้องสบายดีโดย
ี
สบายดี
ออกไปเลยบ่ได้เลย